สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะครับก็ตามสัญญานะครับจะจัดชุดล่าไอโดให้นะครับ จัดชุดล่าไอโดหน้าฝนนะครับ weight แบบโหดๆ weight แบบโหดๆนะครับแต่มาน้อยนะครับใครช้าหมดนะครับ กับเจ้าชุดนะครับ ชุดอิเล็กต้าล็อกสตาร์นะครับจับคู่กับเจ้าไบสันแมงมุมแดงนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น2ของแมงมุมดำนะครับตัวนี้เป็นแมงมุมแดงนะครับก็มาเริ่มจากคันเลยนะครับกับเจ้าคัน Electra Rockstar นะครับ7ฟุต3ท่อนเดียวเอาใจสายงัดนะครับเอาใจสายหวดนะครับนะใครที่จะไปปั่นบัตรเบสนะครับใครที่จะไปปั่นบัตรเบสนะครับจัดตัวนี้ด่วนๆนะครับปั่นกบกระโดดนะครับจัดตัวนี้ด่วนๆนะครับ7ฟุต3ท่อนเดียว weight 13 35ไปเหยื่อ20ถึง50กรัมโอ้โหแม่เจ้าเอาไปตีชายฝั่งยังได้เลยนะครับคันนี้นะครับหรือว่าใครที่มีทริป นะเก๋าตันนะครับกระพงตันนะครับช่วงนี้กระพงจัดยากหน่อยนะครับเพราะว่าราคาแพงเหลือเกินนะครับก็จะมีพวกหมายเก๋านะครับช่อนบุฟเฟ่ไซส์โลถึง2โลนะครับช่วงนี้กำลังมาแรงนะครับก็จัดชุดนี้ได้เลยนะครับส่วนรอกของเรานะครับตัวนี้เป็นเจ้าแมงมุมแดงเวอร์ชั่น2นะครับจากค่ายไบสันนะครับหล่อๆมาพร้อมชุดแต่งนะครับลูกปืน6ตลับสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับใส่ชุดแต่งมาให้แล้วนะครับเป็นชุดแต่งสีดำแดงนะครับเป็น low body นะครับก็คือ body เตี้ยนะครับขนาดก็กำลังพอดีมือนะครับเวลาขว้างก็กดได้เลยนะครับนี่ พอดีมือมากนะครับก็ใครที่มองหาชุดใหญ่นะครับตัวนี้ผมแนะนำว่าเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปเป็นงานน้ำเช้านะครับหรือว่าคนที่จะตีเหยื่อขนาดใหญ่พวก big bait นะครับตีไอโดนะครับตีบัตเบสตีลิตโต้นะครับตีเหยื่อตัวใหญ่ๆอ่ะเอาง่ายๆนะครับหรือว่าใครที่จะเอาไป cast เหยื่อชายฝั่งนะครับก็จัดชุดนี้ได้เลยนะครับรับรองไอ้สากนี่หงายหลังเลยครับเจอชุดนี้เข้าไปนะครับรอกมีซ้ายมีขวานะครับแต่รอกมาแค่อย่างละ10ตัวเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมโค้ดให้ดูความสวยอีกทีหนึ่งเผื่อใครแบบเฮ้ย อยากได้ครับอยากได้ว่ามันเท่ไหมนะครับทางร้านหทัยเนี่ยเวลาจัดนะครับไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะครับต้องใช้งานได้จริงด้วยนะครับ blank กาไฟแน่นๆครับ blank กาไฟแน่นๆไกด์ทรงสีควันบุหรี่นะครับ ไกด์สีควันบุหรี่นะครับ blank กาไฟสวยๆยาวไปจนถึงปลายนะครับใส่ top อย่างดีให้เรียบร้อย นะครับนะก็เรียกว่าพร้อมใช้งานครับตัวนี้นะครับ ใครที่มองหา นะครับชุดใหญ่เรียกว่าใครที่มองหาชุดใหญ่แล้วกันนะครับผมแนะนำชุดนี้เลยนะครับมา ราคานะครับ รอกนะครับอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับส่วนคันอยู่ที่ 1,590 บาทนะครับทั้งหมดก็จะเป็น 3,000 กับ 90 บาทเดี๋ยวผมคิดแป๊บนึง นี่ คิดกันสดๆนี่แหละครับ3090นะครับบวกค่าส่ง250 บาทเพราะว่าส่งคัน200นะครับส่งรอกอีก50นะครับมันต้องส่งแยกกันนะครับทั้งหมดจะอยู่ที่ 340 บาท เอางี้ ถ้ารวมสายด้วยนะครับ สายม้วนละ 300 อยู่ 3,640 บาทนะครับ ผมคิดไปอย่างนี้ดีกว่า 3,390 บาทแล้วกันนะครับนะแถมสาย PE ให้เลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ผมแถมสาย PE ให้เลยนะครับ 3,390 บาทพอนะครับ คุณจะได้ครบชุดแล้วก็พร้อมลุยได้ทันทีนะครับ ใส่สัก PE 2 PE 3 พอเนาะนะก็เลือกมาได้นะครับ PE 2 กับ PE 3 เดี๋ยวผมจัดให้แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นชุดสุดคุ้มนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันมาเร็วนะครับ มาเร็วกว่าปกตินะครับ ไอโดกำลังโหดเลยช่วงนี้นะครับนะก็ใครที่มองหาชุดใหญ่ๆนะครับ เอาไว้ล่าแบบโหดๆก็จัดชุดนี้ได้นะครับนะเดี๋ยวโพสได้ดูความสวยอีกทีหนึ่งครบชุด 3,390 บาทนะครับ ถ้าซื้อแยกนะครับ รวมสาย PE อยู่ที่ 3,640 บาท แต่ผมคิดไป 3390 นะครับนะโอเค ใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมจะฝากลิงก์ Line กับลิงก์ Facebook เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ส่วนใครที่ดูมาจากทาง Facebook อยู่แล้วนะครับ กดส่งข้อความมาได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาเม้นใต้โพสต์นะครับ เพราะว่าตอบไม่ทันจริงๆนะครับ มันเยอะมากนะ โอเคครับ 3390 เท่านั้นนะครับ 3390 เท่านั้นนะครับ ชุดนี้อย่างโหดสวยมาก โอเค สวัสดีครับ